เอาละครับกลับเข้าสู่สนามมวยเพชรบัญชานะครับ นี่ครับภาพจังหวะแลกอาวุธกันนะในยกที่2ครับนี่แข้งขวาไปครับเกี่ยวไว้ แล้วจะเข้าไปครับขวาลำตัว มาดูผลคะแนนครับ
Score point from round 2 Judge 1 10-9, Judge 2 10-10, Judge 3 10-10.
10-9 1 เสียง10 เท่ากัน2 เสียงนะฮะ
ลอริสได้เพิ่มมานะคะโค้ชเช
เอาละครับ
10-9
<laughs> น่าจะเริ่มวาวุ่นกันแล้วหรือเปล่าครับแบบนี้ครับ แม่
Round 3.
ยกที่3ครับ อย่างที่บอกฮะเรายังเหลือโอกาสกันอีก3ยกนะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ แต่ดูเหมือนหัวจิตหัวใจจะไม่ยอมแพ้ครับนี่เข้าไปครับรอริสลัวหมัดซ้ายขวาครับ อันล็อกไว้แบบนี้กรรมการต้องแยกครับ กรรมการผู้ตัดสินชี้ขาดบนเวทีอาจารย์สุทนเพชรนินครับ เจาะยางข้างกระจกอีกแล้วฮะเน้นเจาะขาขวาเลยครับทางด้านของ ยอดแสงสิงห์ลอริสเข้าไปครับหมัดขวาซ้ายขวายอดแสงสิงห์เตะเจาะยางย้ำอีกทีครับ
โอ้โหหมัดของลอริสแกน่ากลัวจริงๆนะคะเนี่ย แล้วพี่เลี้ยงเชียร์ให้ใช้ศอกใช้ศอก
มาครับ ก็ต้องดูว่า โดนเตะเจาะยางสะสมแบบนี้จะทนไหวหรือเปล่าลอริสบอกว่าเจาะมาได้อีกนะมีการพยักหน้าโยยวนนะลอริสแม่ แบบนี้นี่ ทางด้านของยอดแสงสิงห์เห็นจะเป็นยังไงครับ เข้าไปวงในครับแลกเขาเอาหลุดออกมาก่อนฮะ
ที่ผ่านมานี่ถึงแกไม่ได้ขึ้นชกนี่แต่แกเข้ามาดูมวยในเพชรบัญชาบ่อยมากนะคะโค้ชเชเปิ้ลคุ้นหน้าคุ้นตาแกมากเลยลอริสเนี่ย
อ๋อได้เข้าไปรัวมัดครับ เอาตัวหลุดตัวหลุดตัวหลุดระวังระวัง เอาไหมครับว่ากันใหม่สร้างจังหวะกันใหม่ฮะ เข้าไปหมัดซ้ายขวาครับ พยายามจะสอกลอเรสลอเรสซ้ายขวาเอาไม่โดนเอาโดนล็อกไว้ครับ แม่เสียทรงเลยนะมองทางพี่เลี้ยงแล้วครับลอเรส เตะจอยางอีกทีครับแสงยอดแสงสิงห์ เอา จังหวะนี้เป็นยังไงครับ เอายังสู้ครับลอริสลอริสยังเลือกสู้เอา กรรมการยังให้โอกาสครับ น่าจะแค่ล้มครับ เอาไหมครับ ยอดแสงสิงห์จะปิดบัญชีหรือเปล่าครับเขาครับยอดแสงสิงห์ ยอดแสงสิงห์เขาโอ้ยเรียบร้อยครับกรรมการยุติการชกไปแล้วครับผม
แม่ถึงแม้ว่าจะเป็นไฟต์แรกของแกนี่ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะคะ โอ้โหใจแกสู้เต็มร้อยจริงๆค่ะ ยอมหัวใจแกเลยนะคะเนี่ยตั้งแต่ลูกเตะก้านคอตอนยกแรกแล้วแกยังฟื้นกลับขึ้นมาใหม่ประเคนหมัดให้ยอดแสงสิงห์ได้ตั้งหลายหมัดนะคะ เดี๋ยวรอโค้ชเชประกาศอย่างเป็นทางการบนเวทีค่ะ
Ladies and gentlemen, after your referee stop the fight on round 3, we have your winner by way of knockout, blue corner, ยอดแสงสิงห์ ก็แสดงความยินดีกับทางด้านของยอดแสงสิงห์นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับลอริสด้วยนะครับ ถึงแม้จะเป็นไฟต์แรกของลอริสก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ